นะคะล่าสุดเมื่อก่อนหน้านี้นะคะก็มีรายงานบอกว่ายิงขีปนาวุธออกมาแล้วนะคะคือดูเป็นช่วงที่ทรัมป์รับตำแหน่งแล้วด้วยนะคะความต้องการที่ทรัมป์ต้องการเป็น
แหละครับ ใช่
peacemaker unifier นะคะการจะปลดอาวุธเกาหลีเหนือการพัฒนานิวเคลียร์ของเกาหลีเหนือก็ดูน่าจะต้องเป็นวาระสำคัญนะคะท่านภราดรมองยังไงคะเกาหลีเหนือเริ่มส่งสัญญาณแล้วยิงขีปนาวุธแล้วค่ะ
ทรัมป์เนี่ยเขามองแล้วว่าสี่ประเทศเนี่ยยังยึดโยงกันทั้งนั้นล่ะคืออะไรรัสเซียจีนเกาหลีเหนืออิหร่านแต่ในเกาหลีเหนือนะถ้าเขาคุยกรณีสงครามยูเครนและมีความลึกซึ้งกับปูตินแล้วสามารถที่จะเดินคู่กันไปได้นะเรื่องกับเกาหลีเหนือเนี่ยเขาจะคลายกังวลได้พอสมควร ถ้าทรัมป์เนี่ยเขากับปูตินลงตัวเนี่ยเขาก็สามารถมีสะพานเชื่อมใช้ปูตินเนี่ยคุยกับเกาหลีเหนือได้แล้วถ้าปูตินคุยอ่ะรับรองแนวโน้มคือเรียบร้อยลงตัวกันได้ใช่ครับ
คือเกาหลีเหนือเนี่ยแถลงบอกว่าจะดำเนินมาตรการตอบโต้อย่างแข็งกร้าวกับสหรัฐถ้าสหรัฐไม่ยอมรับอธิปไตยของเกาหลีเหนือแล้วก็ระบุบอกว่าการที่เกาหลีใต้และสหรัฐเป็นพันธมิตรทางทหารฝึกซ้อมร่วมกันเป็นต้นตอที่ทำให้สถานการณ์ในภูมิภาคทำให้คาบสมุทรเกาหลีตึงเครียดมากยิ่งขึ้น
ครับ แต่ยังไงสหรัฐเนี่ยเขาต้องเดินอยู่ดีในเพราะว่ามันเป็นภูมิรัฐศาสตร์ที่ยอมกันไม่ได้และขณะเดียวกันภูมิรัฐศาสตร์ตรงนั้นเนี่ยมันไม่ใช่มีเฉพาะเกาหลีใต้ แต่สหรัฐเชื่อว่ากับปูตินเขาลงตัวได้เนี่ยเขาไม่ได้กังวลเรื่องเกาหลีเหนือเพราะสุดท้ายเนี่ยเกาหลีเหนือเนี่ยจะเป็นศิลปินเดี่ยวเองเนี่ยไม่ได้หรอกเพราะการเผชิญกับเกาหลีใต้ทางเกาหลีใต้มันไม่ใช่ศิลปินเดี่ยวนี่มันแนวร่วมเต็มไปหมดนะ
ท่านสามารถรับชม rerun ย้อนหลังทุก session ใน Main Stage ของงาน Follow the Future ผ่านทางออนไลน์ได้แล้ววันนี้ สแกน QR เพื่อซื้อบัตร
แต่คือชาติที่ดู active นะคะเรื่องการ ใช้อาวุธขีปนาวุธนิวเคลียร์ดูเหมือนว่าจะเป็นเกาหลีเหนือนะคะล่าสุดเนี่ยเมื่อ
นั่นแหละครับ
ก่อนหน้านี้นะคะก็มีรายงานบอกว่ายิงขีปนาวุธ ออกมาแล้วนะคะคือดูเป็นช่วงที่ทรัมป์รับตำแหน่งแล้วด้วยนะคะเราเคยเห็นในยุคของทรัมป์ไปพบกับคิมจองอึนนะคะไปถึงเกาหลีเหนือเลยนะคะไปจับมือกันเลยในยุคนี้เนี่ย
ใช่ครับ
ในความต้องการที่ทรัมป์ต้องการเป็น peacemaker unifier นะคะการจะปลดอาวุธเกาหลีเหนือการไปจัดการเรื่องของการพัฒนานิวเคลียร์ของเกาหลีเหนือก็ดูน่าจะต้องเป็นวาระสำคัญนะคะท่านภราดรมองยังไงคะเกาหลีเหนือเริ่มส่งสัญญาณแล้วยิงขีปนาวุธแล้วค่ะ
ใช่นั่นช่วงทำนองของเกาหลีเหนือต้องเป็นเช่นนั้นตลอดนะ แต่พี่เชื่อว่าทรัมป์เนี่ยเขามองแล้วว่าสี่ประเทศเนี่ยยังยึดโยงกันทั้งนั้นล่ะคืออะไรรัสเซียจีนเกาหลีเหนืออิหร่านเนี่ยมันยึดโยงกันอยู่ตลอดเวลานั่นแหละ แต่ฉะนั้นเขารู้แล้วว่าเขาจะต้องคุยกันยังไงแต่ในเกาหลีเหนือนะอย่าลืมนะถ้าเขาคุยกรณีสงครามยูเครนและมีความลึกซึ้งกับปูตินแล้วสามารถที่จะเดินคู่กันไปได้นะ เรื่องกับเกาหลีเหนือเนี่ย เขาจะคลายกังวลได้พอสมควรเพราะเราจะเห็นท่วงทำนองที่ผ่านมาเนี่ยเกาหลีเหนือเนี่ยก็จะโปรรัสเซียแบบสุดๆอ่ะ
อืม
ฉะนั้นถ้าเขาทรัมป์เนี่ยเขากับปูตินลงตัวเนี่ย เขาก็สามารถมีสะพานเชื่อมใช้ปูตินเนี่ย คุยกับเกาหลีเหนือได้แล้วถ้าปูตินคุยอ่ะรับรองแนวโน้มคือเรียบร้อยลงตัวกันได้ใช่ครับ ฉะนั้นทรัมป์ถามว่าจะมาคุยไหมแล้วเขาเคยมีปฏิสัมพันธ์มาอยู่แล้วนี่ไปเจอกันตั้ง 2-3 ที่มาแล้วจริงไหมกับคิมจองอึนตอนเนี้ยแต่ถ้าเขาลงตัวกับปูตินได้ในสงครามยูเครนแล้วเนี่ย มันก็เกื้อกูลอยู่แล้วไงเพราะเกาหลีเหนือตอนนี้ก็ส่งกำลังพลไปก็ไปเสียชีวิตอยู่ด้วยในสงครามจริงไหมฉะนั้นถ้าพอสงครามตรงยูเครนมันลดปั๊บเกาหลีเหนือก็ถอยออกปั๊บมันก็สัมพันธ์กันอีกก็ปูตินก็สามารถไปสื่อสารกับเกาหลีเหนือได้ ก็ตรงนี้เชื่อว่าไอ้บรรยากาศที่จะไปคุยเนี่ยทรัมป์มีแน่แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยมันจะได้ปัจจัยจากรัสเซียเป็นตัวบวกอีก ที่ไปบอกให้เกาหลีเหนือเนี่ยเฮ้ยไอ้ที่ยิงเนี่ยหยุดยิงได้ละ ตรงเนี้ยยังเชื่อว่าเขาจะใช้ปัจจัยที่ความสัมพันธ์กับปูตินแล้วก็เราเห็นท่วงทำนองของปูตินเนี่ยไม่ได้มีความก้าวร้าวเลยยังใช้ความนิ่มนวลที่จะสยบแล้วก็เชื่อในหลักปฏิบัตินิยมของทรัมป์ก็แสดงว่าความลงตัวที่จะคลี่คลายแม้กระทั่งที่รัสเซียเองและสุดท้ายเนี่ยมันจะขยายผลลามมาที่เกาหลีเหนือด้วยใช่ครับผมครับ
ค่ะ แต่ว่าคือของเกาหลีเหนือเนี่ยก็มีกรณีเรื่องของเกาหลีใต้นะคะมา
ครับ
มีผลด้วยนะคะคือเกาหลีเหนือเนี่ยแถลงบอกว่าจะดำเนินมาตรการตอบโต้อย่างแข็งกร้าวกับสหรัฐถ้าสหรัฐไม่ยอมรับอธิปไตยของเกาหลีเหนือแล้วก็ระบุบอกว่าการที่เกาหลีใต้และสหรัฐเป็นพันธมิตรทางทหารฝึกซ้อมร่วมกันเนี่ยเป็นต้นตอที่ทำให้สถานการณ์ในภูมิภาคทำให้คาบสมุทรเกาหลีตึงเครียดมากยิ่งขึ้น
ครับ ใช่ครับแต่ยังไงสหรัฐเนี่ยเขาต้องเดินอยู่ดีอะ ในเพราะว่ามันเป็นภูมิรัฐศาสตร์ที่ยอมกันไม่ได้และขณะเดียวกันภูมิรัฐศาสตร์ตรงนั้นเนี่ยมันไม่ใช่มีเฉพาะ เกาหลีใต้นี่ใช่ไหมมันมีทั้งญี่ปุ่นทั้ง ไต้หวันทั้งอะไรทั้งหมดแถวลงมาแปซิฟิกไม่ว่าจะอินโดแปซิฟิกมันสัมพันธ์หมดฉะนั้นตรงเนี้ยสหรัฐยังต้องดำรงสภาพอยู่แน่นอนแต่สหรัฐเชื่อว่าถ้าเขาเนี่ยทรัมป์เนี่ยกับปูตินเขาลงตัวได้เนี่ยเขาไม่ได้กังวลเรื่องเกาหลีเหนือหรอก เชื่อเพราะสุดท้ายเนี่ยเกาหลีเหนือเนี่ยจะเป็นศิลปินเดี่ยวเองเนี่ยไม่ได้หรอกเพราะการเผชิญกับเกาหลีใต้ทางเกาหลีใต้มันไม่ใช่ศิลปินเดี่ยวนี่มันแนวร่วมเต็มไปหมดอะ
อืม
แล้วของเกาหลีเหนือแนวร่วมเหรอจริงๆแนวร่วมมีชาติเดียวด้วยซ้ำมั้งอาจจะเป็นแค่รัสเซีย ฉะนั้นถ้ารัสเซียบอกเอ้ยไม่ต้องละ ก็หมายความว่ามีศักดิ์มีสีอะ แต่ไม่ต้องไปถึงไปท้ารบท้าตีท้าต่อยกันก็อยู่กันไป ซึ่งตรงเนี้ยยังเชื่อมั่นว่าจากทรัมป์เนี่ยจะใช้ปูตินเป็นสะพานเชื่อมและขณะเดียวกันทรัมป์ก็สามารถดิวตรงกับ ของผู้นำเกาหลีเหนือได้อยู่แล้วจริงไหม มันก็แต่ว่า ตรงก็จริงเนี่ยแต่ต้องไปใช้พลังของปูตินเนี่ยอยู่ข้างหลังช่วยนวดเฟ้นหน่อยให้มันลงตัวได้ใช่ครับ
แปลว่าแม้ว่าจะมีท่าทีก้าวร้าวตอนนี้แต่เกาหลีเหนืออาจจะไม่น่าจะเป็นภัยคุกคามสำหรับ สหรัฐแล้วก็ เป็นจุดที่เป็นจุดเดือดนะคะกับความเสี่ยงภูมิรัฐศาสตร์โลกอีกแล้วใช่ไหมคะหลังจากนี้เพราะว่าทรัมป์น่าจะอยู่
ใช่ ยังเชื่อว่าทรัมป์เอาอยู่ นะครับและท่วงทำนองของคิมจองอึนยังเป็นอย่างนั้นจริงๆไงต้องพัวพาชั่วช้าอะไรเนี่ยนะซ้อมรบซ้อมรบอยู่นั่นแหละแต่เราก็ยังไม่เคยเห็นปฏิบัติการจริงที่ ดุเดือดเข้มข้นนะแต่การซ้อมรบแต่ว่าขณะเดียวกันเราก็เห็นไง พอไปที่สงครามยูเครนน่ะ ก็พากำลังพลไปเสียชีวิตตั้ง เท่าไหร่อ่ะเราก็ไม่รู้ตัวเลขเท็จจริงแต่บางคนก็บอกไป3 4 5 500แล้วเห็นไหมมันก็เห็นและอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ไปใช้มันก็ยังไม่แสดงอิทธิฤทธิประสิทธิภาพว่าสูงส่ง และขณะเดียวกันความเชี่ยวชาญของกำลังพลพอปฏิบัติการในพื้นที่ที่ยูเครนก็ไม่ใช่พื้นที่ที่ตัวเองเชี่ยวชาญและการเดินทางก็ต้องอ้อม ใช้ระยะทางสูงอีกแล้วก็ไปเพียงพล้ำฉะนั้นตรงเนี้ยในจุดการปฏิบัติการทางทหารถ้าประเมินนะก็แสดงว่ากองทัพเกาหลีเหนือเนี่ยมันยังไม่ได้แข็งแกร่งแบบสุดๆหรอก แล้วยังเชื่อมั่นว่ายังใช้ ทำยังเชื่อการใช้กลยุทธ์การดิวเนี่ยแหละ และดิวแยกส่วนก่อนโซเวียตไอ้รัสเซียแล้วมาคุยกับเกาหลีเหนือแล้วก็สุดท้ายก็เฮ้ยจุดจะลงตัวแล้วค่อยมาคุยร่วมกัน ยังเชื่อมั่นว่าทรัมป์ยังใช้เครื่องมือนี้อยู่ แล้วก็ใช้เครื่องมือนี่แหละไอ้มาตรการทางภาษีใช้มาตรการทางคว่ำบาตรเนี่ยเป็นหลักอยู่ แต่การดิวเนี่ยใช้เงื่อนไขที่มันสุดโต่งก่อนแล้วค่อยถอยลงมาถอยลงมาที่จะพอยอมรับกันได้แล้วก็หาจุดจบลงได้อันนี้ต้องยอมรับว่าเขามีศิลปะเรื่องการดิวการเจรจานี่สูงมากใช่ครับ
ค่ะทีนี้นอกจากในพื้นที่ที่เป็นจุดหลักของทรัมป์ที่ทรัมป์สนใจนะคะตะวันออกกลางรัสเซียยูเครนนะคะส่วนของเกาหลีเหนือเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เชื่อมโยงกับสมรภูมิรัสเซียยูเครนถ้าตัดภาพมาในพื้นที่ของทะเลจีนใต้นะคะหรือว่าในพื้นที่ area ของอาเซียนซึ่งใกล้บ้านเราเนี่ยนะคะทรัมป์แล้วก็รัฐบาลนี้เนี่ยเขาให้ความสนใจกับ ประเด็นภูมิรัฐศาสตร์ตรงนี้หรือเปล่านะคะมันมีสิ่งที่เป็นความขัดแย้งของ ในกลางเมืองพม่านะคะมีการขยายอิทธิพลของจีนในหลายๆจุดนะคะทั้งพม่าทั้งกัมพูชามีความขัดแย้งของไทยกับเมียนมาในบริเวณที่เป็นจุดชายแดนมีประเด็นเรื่องของฟิลิปปินส์เวียดนามทรัมป์ดูสนใจอเมริกามาก่อนนะคะเขาจะแคร์เขาจะให้ความสำคัญกับพื้นที่จุดของอาเซียนบ้างหรือเปล่าคะท่านคะ
ยังยืนยันว่าน้ำหนักจริงๆเนี่ยดูรัฐบาลไบเดนให้ความสำคัญในอาเซียนเราสูง ทรัมป์จะน้อยกว่า แต่ยังเชื่อว่าพอเขาจัดระเบียบในภูมิภาคอื่นเสร็จเนี่ยยังไงเขาต้องกลับมาสนใจภูมิภาคนี้เพราะทางภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยเขาเห็นอยู่แล้วถ้าจีนมามีอิทธิพลอิทธิฤทธิ์ที่เมียนมาเนี่ยการออกทางทะเลมาสู่มหาสมุทรอินเดียเนี่ยแล้วมันเลยจะทำให้ภาคเศรษฐกิจของจีนยิ่งเข้มแข็งแล้วก็แม้กระทั่งทางภูมิรัฐศาสตร์ด้วยทางภูมิทั้งการทหารและทางเศรษฐกิจมันจะแข็งแกร่งฉะนั้นไม่ได้หรอกเขาต้องบริหารดุลอยู่ดี ว่ายังไงต้องให้มีความลงตัวและประกอบกับถึงแม้ไอ้ ของเมียนมาเนี่ยจะติดกับจีนซึ่งทำให้จีนอิทธิพลมากกว่าแต่สุดท้ายเนี่ย ทางตะวันตกก็ยังต้องให้ความสำคัญในสมรภูมินี้หนึ่งที่ตั้งทางภูมิรัฐศาสตร์ด้วยแต่สองนะ ไอ้จุดเนี้ยมันเป็นภัยคุกคามไปที่ทางพวกซีกโลกตะวันตกด้วยไงเพราะมันเป็นแหล่งผลิตยาเสพติด ที่ จะถูกส่งผ่านทางเราเนี่ยประเทศไทยเนี่ยแหละและไปอื่นๆฉะนั้นสุดท้ายยาเสพติดยังเป็นภัยคุกคามของโลกอยู่ดีแล้วก็ต้องส่งผลกระทบถึงพวกเขายังไงเนี่ยเขาก็ยอมไม่ได้เขาก็ต้องกลับมาเรื่องการจัดการทางภูมิรัฐศาสตร์และขณะเดียวกันก็ เรื่องจะต้องมีการป้องกันปราบปรามยาเสพติดเพื่อไม่ให้มันลุกลามไปเป็น ภัยของเขา ฉะนั้นเชื่อว่าเขาไม่ทิ้งหรอกแต่ว่าจัดระเบียบยูเครนฮามาสอิสราเอลเสร็จเดี๋ยวกลับมาตรงนี้แน่ส่วนทางทะเลจีนใต้แน่นอนต้องเอาไว้อยู่แล้วเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเนี่ยมันก็เกี่ยวข้องกับจีนใหญ่อยู่ดีอะแต่จีนใต้จะกลับมาทางเมียนมาที่มหาสมุทรจริงๆข้างหลังคือมหาอำนาจคือจีนฉะนั้นตรงนี้ยังไงสหรัฐก็ยอมไม่ได้และจึงทางแปซิฟิกเนี่ยแนวร่วมเขาเยอะอยู่แล้วมันไม่ว่าจะเป็นอินโดนีเซียฟิลิปปินส์ญี่ปุ่นเกาหลีจนออสเตรเลียเต็มไปหมดอะทุกคนก็ไม่ได้หรอกเพราะว่า ก็กังวลที่จีนจะเข้ามามีอิทธิพลทั้งนั้นและแน่นอนพอโยกมาทางซีกเมียนมาจีนก็ต้องเต็มที่มหาสมุทรแต่เขาดูทางภูมิรัฐศาสตร์แล้วเอ้ยไม่ได้เดี๋ยวกินรวบเขาก็ไม่ยอมอีกแต่สิ่งที่เขาจะ พึงจะต้องจัดการเนี่ยตรงกันหมดเฮ้ย ไอ้ตรงนี้มันเป็นแหล่ง call center อีกแล้วนะอาชญากรรมข้ามชาติแล้วก็เป็นเรื่องยาเสพติดยังไงเขาต้องกลับมาให้ความสำคัญเพราะ ไอ้ยาเสพติดเนี่ยมันจะต้องไหลไปทำให้เป็นภัยคุกคามกับเขาใช่ครับผมครับ
แต่ว่าคือเท่าที่เราเห็นการขยายอิทธิพลของจีนนะคะก็ดูทำอย่างเข้มข้นนะคะไม่ว่าจะเป็นจีนที่ล่าสุดนะคะก็ประกาศบอกว่าเป็นตัวกลางในการเจรจาทำให้เกิดการหยุดยิงของกลุ่มชาติพันธุ์บางกลุ่มได้สำเร็จแล้วด้วยนะคะขณะเดียวกันก็จัดการทั้งพวกจีนเทาพวก
ครับ ครับ
call center นะคะหรือว่าเคสของการค้ามนุษย์ก่อนหน้านี้นะคะจีนเข้ามาทำจัดการทุกอย่างอย่างรวดเร็วนะคะแล้วก็เห็นผลแทบจะทันตาด้วยนะคะ
ครับ ครับ
บทบาทของจีนเนี่ยดูจะเข้มข้นขึ้นมามากๆเลยนะคะจะมีอำนาจเหนือสหรัฐด้วยซ้ำนะคะในพื้นที่นี้ในช่วงที่สหรัฐเขาไม่ได้สนใจมากเนี่ยท่านภราดรมองยังไงบ้างว่าอเมริกาเขาจะต้องรีบ action ขนาดไหนหรือว่าจีนนั้นจะขยายอิทธิพลมากกว่านี้ขนาดไหนในพื้นที่ของอาเซียนแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่พม่านะคะ
ยังไงที่เมียนมาเนี่ยจีนต้องเอาเบ็ดเสร็จไว้ให้ได้แล้วเพราะว่าการลงทุนแล้วก็ ท่อน้ำมันท่อก๊าซอะไรที่ผ่านจาก คุนหมิงมาลัดฉานไปลง ทะเลเบงอ่าวเบงกอลตรงยักษ์ไข่ยังไงเนี่ยเขาต้องเอาไว้และถือเป็นชายแดนติดกัน 2,000 กว่ากิโลเขาก็ต้องไม่ยอมให้ฝ่ายตะวันตกมามีอิทธิพลมากกว่านะถือเป็นความเร่งด่วนของเขาและแน่นอนไอ้ความที่ถูกกล่าวหาธุรกิจจีนทงจีนเทาต่างๆเนี่ยเขาก็มีการลุกในการปราบปรามแต่เราเห็นละมันจะลุกได้ที่เขาค่อนข้างมีประสิทธิภาพนะมันจะเป็นพื้นที่ที่ติดกับส่วนของเขาแต่พอมาติดของไทยมันกลายเป็นว่าพวกจีนเทาเนี่ย ก้าวหน้าไปก้าวหนึ่งตลอด ปิดก็หนีแต่ตอนนี้มาดันหนีมาตะเข็บชายแดนไทยไง ลงไปเรื่อยทางตะวันตกไล่ไล่ถอยถอยถอยลงไปลงล่างด้วยซึ่งตรงเนี้ยเป็นอาการน่าเป็นห่วงของประเทศไทยนะ เพราะว่าพอสุดท้ายเนี่ยจีนจะมีข้อจำกัดที่จะไม่สามารถลุกยาวมาตรงนี้ถ้าไทยกับจีนไม่เกิดความร่วมมือแน่นแฟ้นกันอย่างเต็มที่เนี่ยเขาก็มาไม่ได้เพราะมันเกี่ยวข้องกับอธิปไตยของไทย ใช่ไหมฮะตรงเนี้ยฉะนั้นแล้วก็ไปของเมียนมาแต่ตอนนะตอนเหนือเนี่ยเนื่องจากรัฐฉานมันติดของเขานี่ เขาก็แสดงอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดได้และเดิมทีเนี่ยที่จริงเขาก็เหวี่ยงสองขาพอสมควรนะ ในเรื่องของรัฐบาลมีนองลายรัฐบาลทหารกับ NUG รัฐบาลเงาเนี่ยตอนที่รัฐบาลเงากับฝ่ายชาติพันธุ์เรื่องแข็งแรงแล้วเขาเริ่มเห็นตะวันตกเข้ามาเกื้อกูลเนี่ย ตอนนั้นจริงๆเนี่ยเขาก็มองแล้วว่า ไอ้ความที่กลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆเนี่ยแต่พี่ยังเชื่อนะก็ไม่ง่ายสำหรับจีนนะเพราะว่าพอดีไอ้การต่อสู้ระหว่างกลุ่มชาติพันธุ์กับรัฐบาลกลางเนี่ยรัฐบาลทหารเมียนมาเนี่ยมันเกิดเลยเส้นของความที่ทำให้กลุ่มชาติพันธุ์มีความหวัง ความหวังที่จะเป็นสหพันธ์เนี่ย มันมีโอกาสเป็นไปได้สูงละ ฉะนั้นการที่จะไปกระตุกกลับมาให้ไปอยู่ในบรรยากาศแบบเดิมเนี่ยที่รัฐบาลทหารเมียนมาจะมีอิทธิพลเนี่ยไม่ง่าย ฉะนั้นตรงนี้จะเป็นปัญหาเป็นอุปสรรคใหญ่ทางของจีน และรัฐบาลเมียนมาเพราะว่าฝ่ายกลุ่มชาติพันธุ์เนี่ย เขาก็มีความแข็งแกร่งในตัวได้เดิมทีจีนอาจจะมีการเอื้อในกลุ่มชาติพันธุ์บางกลุ่มในตอนเหนือของรัฐฉานแต่ที่มันมาติดทางไทยเนี่ยก็ไม่ได้มีอิทธิพลมากกว่าฉะนั้นที่ตะวันตกให้การเขาเชื่อว่าตะวันตกมีการให้ช่วยเหลืออาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆแล้วก็ตอนนี้ไงมันเลยจุดที่แบบว่าเฮ้ยเขามีโอกาสจะเป็นสหพันธ์ ฉะนั้นตรงเนี้ยไม่ง่ายที่จะไป ยุติ เพียงแต่ว่าอาจจะยุติได้ก็คือโอเคแบ่งกันเป็นสหพันธ์แล้วก็ดูแลในองค์รวมกันไปอย่างเงี้ยพออันเนี้ยน่าจะเป็นทางออกที่ได้ก็อยู่ร่วมกันแต่ว่าจีนก็ ปฏิเสธไม่ได้จะต้องมันมีอิทธิพลทั้งรัฐบาลกลางแล้วก็กลุ่มในสหพันธ์ด้วยเพราะยังไงเนี่ยชายแดนที่ติด 2,000 กว่ากิโล 2,001 ไทยติด 2,400 เนี่ยการทำมาค้าขายแล้วก็ช่องทางออกทางทะเลเนี่ยได้2ทางของทางเมียนมาเนี่ยจีนยังไงก็ต้องหาความลงตัวทั้งกับรัฐบาลทหารเมียนมาและกลุ่มชาติพันธุ์เพราะไม่สามารถไปเบ็ดเสร็จกับชาติพันธุ์ละพี่ยังเชื่อเพราะว่ามันเลยเส้นละ ไม่ใช่เรื่องง่ายและขณะเดียวกันตะวันตกก็ต้องฉวยโอกาสตรงเนี้ยตอนที่มันเกิดการเป็นชาติพันธุ์เนี่ยเพื่อเป็นรัฐกันชนซะ ระหว่างมหาอำนาจด้วยกันใช่ครับผมครับ